สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ วันนี้พี่พลอยก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะพี่
อืม
<laughs> มาถึงโรงแรมนะคะ รู้สึกว่าจะมาพี่พลอยมาเที่ยวระยองนะคะ หาดแสงจันทร์นะคะ อยากมานะคะ
อืม
<laughs> พี่พลอยก็อยากมาเที่ยวหาดแสงจันทร์นะคะ แล้วทีนี้พี่พลอยก็มาถึงแล้วเพิ่งจะมาถึงโรงแรมนะคะ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นโรงแรมฟอร์จูนอะไรนี่แหละฟอร์จูนอะไรสักอย่างนึงเลยนะจำไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เพิ่งมาถึงนะคะ ก็ห้องก็สวยงามเนาะมันก็สวยงามอยู่แล้วเนาะมันมีสระว่ายน้ำด้วย มีอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคืนนึงก็โอ้อะไรตังอยู่นะคะ <laughs> รู้สึกว่า ประมาณ คืนละ 2,100 บาทนะคะ มีอาหารเช้าด้วยเนาะนะคะ แล้วก็มันมีโรงแรมแบบว่ามันอยู่ที่บรรยากาศด้วยหรือเปล่าเนาะมันติดทะเลด้วยนะคะ ติดทะเลด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะดูนะคะได้ดูห้องเนาะเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละห้องนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะนะคะ ก็มีห้องน้ำห้องอะไรสวยงามนะคะ ตู้เสื้อผ้าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็สวยงามอยู่นะคะ ค่ะนะคะ เนี่ยก็สวยอยู่ค่ะ สวยอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะให้ดูสระว่ายน้ำนะคะ มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีทะเลด้วยนะคะ มีทะเลด้วย นะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะนั่นให้ดู โอ้ยหนักนะคะ หนักหนัก นี่มันระเบียงข้างนอกนะคะ มันก็จะมีสระว่ายน้ำเนาะ มีสระว่ายน้ำนะคะ สวยงามนะคะ เต็มเต็มค่ะนะคะ แบบว่าบางทีห้องก็เต็ม อันนี้สระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำนะคะ มีข้างล่างด้วยนะคะ ที่พี่พลอยอยู่นะคะ ก็มีชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นหนึ่งชั้นสองอะไรประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ นี่คือหาดแสงจันทร์นะคะ นี่บรรยากาศนะคะ วิวทะเลเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะมานั่งไลฟ์สดตรงนี้นะคะ มานั่งไลฟ์สดตรงนี้นะคะ <laughs> สวยไหมสวยนะคะ สวยนะคะเพื่อนๆพี่ๆเอามืดค่ะ มืดมืดมืดทางนี้มืดเนาะมันมืดนะคะ มันเป็นย้อนแสงอะนะคะ อันนี้คือหาดแสงจันทร์เนาะนี่สระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำค่ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือหาดแสงจันทร์นะคะ เห็นก็ว่าสวยมากสวยสวยจริง ๆนะคะ เห็นไหมรู้สึกว่าเพื่อนพี่พลอยก็จะอยู่ที่นี่นะ เพื่อนพี่พลอยก็จะอยู่ที่นี่นะคะ บอกว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนเห็นก็ว่ามาหาดแสงจันทร์ประจำเลยนะคะ เพื่อนพี่พลอยเนาะเพื่อนพี่พลอยที่ทำ YouTube ด้วยกันทำเพจด้วยกันเนาะ รู้สึกว่าจะอยู่ที่นี่เดี๋ยวพี่พลอยปิดก่อน ถ้าบรรยากาศก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ แค่นี้นะคะ ค่ะนะคะประมาณนี้ <laughs> มืดไหมมืดนะมืดอยู่ ก็จะประมาณแค่นี้เนาะ แค่นี้แหละมาเที่ยวเนาะ มาเที่ยวอะไรประมาณนี้เราก็จะอยู่ประมาณแค่นี้นะคะก็พักผ่อนเนาะ นานๆจะได้ออกมาทีนึงพี่พลอยก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกนะคะเพราะว่าก็อยากมาพักผ่อนอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ <laughs> อันนี้นะคะก็คือ บรรยากาศห้องถามว่าห้องสวยไหมสวยค่ะพี่พลอยสวยนะคะก็สมกับราคาเนาะมีทุกอย่างมีเพียบพร้อมทุกอย่างมีสระว่ายน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใกล้วิวด้วยนะคะราคานี้ก็คือราคาเริ่มต้นนะคะแค่ 2,000 2,100 ราคาเริ่มต้นเนาะ แล้วก็มีต่อไปอีก เห็นเขาว่าแพงอยู่นะ กว้างค่ะกว้าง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 อยู่นะคะกว้างกว้าง ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร มากมายนะคะแค่นี้นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ bye bye สวัสดีค่ะ <laughs>